สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีใช้แก๊สกับเครื่องยนต์เล็กนะครับ ส่วนประกอบก็มีนี่ครับหัวจ่ายแก๊สแบบฟู่นะครับ แล้วหัวปรับแบบปรับได้นะครับ ถังแก๊ส1ถัง หัวนี้ก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ นี่คือเครื่องยนต์เล็กนะครับ เราได้ทำการ เจาะรูไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ จะมีตรงส่วนที่ก่อนจากกรองเข้ามาหาคาบูนะครับ อากาศ แล้วก็เจาะรูไว้ตรงนี้นะครับ ให้มีขนาดเท่ากับ ที่เสียบของหัวจ่ายแก๊สนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับเห็นไหมครับพอดีเลยนะครับ ฟิตเปี้ยเลยครับแล้วก็เอายางรัดไว้นิดนึงกันเวลาเครื่องมันสะเทือนมันจะหลุดออกมานะครับ เห็นไหมครับ โอเคครับแล้ว เปิดแก๊สรอไว้เลยนะครับ ตอนนี้เรา เปิดก๊อกวาล์วน้ำมันไว้ก่อนนะครับ เราจะทำการสตาร์ทด้วยน้ำมันก่อน เร่งเครื่องไว้นิดนึงนะครับ เปิดโช้ค เปิดโช้คแล้วนะครับ แล้วก็ปิดโช้ค เร่งเครื่องพอประมาณเร่งเครื่องพอประมาณนะครับ ต่อไปก็ทำการ ปิดวาล์วน้ำมันนะครับวาล์วจ่ายน้ำมัน วาล์วจ่ายน้ำมันแล้วก็ทำการเร่งแก๊สนิดนึง อย่าเยอะนะครับถ้าเยอะเราจะดับนะครับ แล้วก็รอฟังเสียงของเครื่องยนต์ว่าสะดุดหรือเปล่านะครับถ้าเริ่มสะดุดแล้วก็เริ่มจ่ายแก๊สได้เลยนะครับ ค่อยๆปรับนะครับ ตอนนี้ก็รอฟังเสียงเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเริ่มสะดุดแล้วครับแล้วก็เริ่มจ่ายแก๊สได้แล้วครับ ค่อยๆปรับนะครับ พอปรับได้ที่แล้วก็เครื่องเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ทำการเร่งเครื่องนิดนึงก่อนนะครับ ดูว่าเราจ่ายแก๊ส เยอะไปว่าน้อยไปถ้าเร่งเครื่องแล้ว เครื่องจะดับแปลว่าเราจ่ายแก๊สน้อยไปนะครับ เราก็เร่งแก๊สตามนี้ไปนิดนึง แล้วก็เร่งเครื่องไปอีก ถ้าเครื่องยังเร่งอยู่แปลว่าโอเคครับจ่ายแก๊สได้อัตราส่วนพอดี โอเคครับตอนนี้เครื่องเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ใช้แก๊สแบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ต้นทุนแค่100 กว่าบาทเองครับมันก็แค่หัวจ่ายแล้วก็เจาะรูที่ ตัวกรองอากาศนะครับ ก็แก๊สถังหนึ่งก็ได้ถ้าสูบทั้งวันก็ได้3 วันเลยเต็มๆครับ ประหยัด ตอนนี้แก๊สถังหนึ่งก็ประมาณ400 กว่าบาทครับก็ตกวัน100 กว่าบาทนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ใช้แก๊สแล้วครับ ดูน้ำครับดูน้ำ เต็มท่อเลยครับ โอเคครับแค่นี้นะครับ